เชื่อว่าหลาย ๆ คนยังคงตามหาแบบประกันที่มีวงเงิน OPD ใช้ได้ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการไปหาหมอรักษาตัวแบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ อีกหนึ่งตัวเลือกดี ๆ จากกรุงไทยแอกซ่าค่ะ แผน iHealthy Ultra แผน Diamond วงเงินเหมาจ่ายต่อปีอยู่ที่ 70 ล้านบาทเลยค่ะสำหรับวงเงินค่ารักษากรณี OPD จะได้อยู่ที่ปีละ 60,000 บาทเหมาจ่ายให้ตามจริงนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้มีการกำหนดการใช้ต่อบิลค่ะ เพิ่มเติมนอกจากนั้นแล้วยังมีค่ารักษาทางทันตกรรมให้อีกด้วยค่ะ ปีละ 7,500 บาท และยังมีค่าปรึกษาแพทย์ทางเลือกให้ใช้ด้วยอีกปีละ 5,000 บาทค่ะสำหรับค่าห้องในแผนจะเบิกได้อยู่ที่คืนละ 15,000 บาท เป็นค่าห้องที่ไม่ได้รวมค่าพยาบาลนะคะ ค่าพยาบาลสามารถเอาไปเบิกได้ในวงเงินเหมาจ่าย 70 ล้านตามจริงค่ะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้หญิงค่ะ จะมีความคุ้มครองเกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนก่อนและหลังคลอดบุตรคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ และในแผนนี้เรายังคุ้มครองขยายไปในเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับโรคร้ายแรง อย่างเช่นการป่วยเป็นโรคน้องมะ หรือว่าเป็นการเกี่ยวกับล้างไตฟอกไต สามารถรักษาได้โดยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เบิกได้ในวงเงินเหมาจ่าย 70 ล้าน ไม่มารบกวนวงเงิน OPD ของเรานะคะ ความคุ้มครองจัดเต็มขนาดนี้อยากรู้เบี้ยประกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับอายุ 25 ปีผู้ชายค่ะ เบี้ยประกันอยู่ที่ 61,000 นิดๆค่ะ เห็นไหมคะว่าเบี้ยประกันเนี่ยเทียบเท่ากันกับวงเงิน OPD ที่เราได้เลยนะ ถ้าในปีนั้นๆเรามีการเจ็บป่วยแล้วมีการเบิกเคลม OPD หรืออาจจะรักษาทันตกรรมต่างๆ เพื่อนๆมองว่าเราเหมือนได้ประกันวงเงินค่ารักษา 70 ล้านฟรีไหมคะ ใครอยากสอบถามหรือว่าเช็คเบี้ยประกันตามช่วงอายุของตัวเองก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คลิปได้ค่ะ หรืออยากจะปรึกษาวางแผนการเงินในด้านอื่นๆ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับจาก่อนได้นะคะ